แล้วมึงรู้ไหมอะไรที่มันน่ากลัว
อะไร
ก็คือคนไงโก้ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง
ครับผม
แล้ววันนี้นะฮะสวัสดีเกมเมอร์โกรดด้วย
สวัสดีครับเอาอีกแล้วเหรอ
วันนี้เราเป็น
นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะพันธมิตรเว้ยพันธมิตรวันนี้เราจะเป็น
เออ เออใช่
partner นะฮะวันนี้ครับคุณโกรธเดี๋ยวผมจะพาคุณโกรธไปทำสิ่งหนึ่งที่ภายในช่องเราเนี่ยไม่เคยทำเลยนะฮะ
ครับ อะไรครับ
นั่นก็คือการเอาชีวิตรอดนะ
เอาอีกแล้วเหรอมันอีกแล้วเหรอมันอีกแล้วดิเอ้ย
เฮ้ย
อือ
อย่าลืมสิ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะฮะคุณผู้ชม โดยผมจะมีชื่อว่า
รีแคทตัว
Victory Cat ขีด Survival โอเค วันนี้นะโค้ชนะ
อ้าวอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเอาชีวิตรอดกันนะ โดยที่เราจะมาสร้างบ้านกันภายในคืนแรกนะฮะ
ครับผม
อันเนี้ยเนื่องจากว่าเราเห็นเต้เอ็กเซนอะเล่น
โอเค
Minecraft Survival ไง
อา
วันนี้เนี่ยเราเลยแบบว่าคิดจะมาเล่น Minecraft Survival ตามเต้นะฮะ
ว่า
ในเวอร์ชัน
โอ้โฮ นี่มันเรียกว่าก๊อปหรือทำตามครับเนี่ยโอ้โฮ
1.12.2 นั่นเอง แน่นอนแน่นอนเพราะฉะนั้นนะฮะก่อนเราจะไปเล่น Survival กันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็สามารถติดตามได้ทั้งผมนะฮะแล้วก็ไอ้เกมเมอร์โกดได้เลยนะฮะไปโกดเฮ้ยมี
ครับผม ใช่ ครับผม Victory Cat แล้วก็
monster อยู่ข้างล่างว่ะ
นะเกมเมอร์โกดครับผมนะทั้งแคททั้งโกด
โอเคไป โกดไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าเราจะได้เตรียมที่จะได้ตัดต้นไม้นะรู้แล้วตัดจากข้างล่างลงไปก็ได้นะโกดนะ
ไปลุยไป ได้หมดอะ
โอเคจริงๆนะเนาะเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ค่อยๆตัดไปเนี่ยตัดลงไปดีกว่านะโกดเนาะมันน่าจะแบบว่าดู
ได้หมดได้หมด เออ ไปลุย let's go จะได้ไม่ต้องมาเงยเงยไอ้นี่ด้วยเงยทุบด้วย
ใช่ฮะคุณผู้ชมแล้วเหมือนกับว่าด้านล่างนะฮะมี monster ด้วยนะฮะคุณผู้ชม
monster จะมาตอนนี้วะ
ใช่นั่นสิฮะคุณผู้ชม
แกจะสู้ฉันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> monster มันน่ากลัวนะโกดนะแล้วมึงรู้ไหมอะไรที่มันน่ากลัว
อะไร
ก็คือคนไงโกด
อุ้ยมันมาจากไหนมันไหนเอ้ามันคืออะไรอะ
อ้าวโกดเอ้ยอย่า
เล่น
no ไม่เห็นมีอะไรเลยโกด
เล่นอะไรเล่นอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะโธ่มันไม่มีอะไรโกดเห็นไหมคุณผู้ชมไอ้โกดนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะโกดมาลงมาลงมาลงมามันไม่มีอะไรเมื่อกี้มันแค่เซิร์ฟเวอร์มัน
เออ
bug กับโกดรู้จักปะเซิร์ฟเวอร์มัน bug กับโกดนะ
แล้ว
ลงมามันก็ไม่มีอะไรนะ
เอ้า อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ย
เรื่องมันมีอยู่ว่าถ้าเกิดเราเหยียบดินนะคุณผู้ชมเราจะตายเพราะมันจะมี TNT drop มา <laughs> แต่เหมือนกับว่าไอ้บล็อกหินที่มันเป็นไอ้เป็นสี <laughs> ไอ้บล็อกหินที่มันเป็นสีแดงอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะเกิด damage ด้วยนะฮะนี่ดูนะไม่มีอะไรโกดเห็นไหมธรรมดาชิวๆแต่ก็สมมติมึงโดนดิน
เออ เออว่ะ เออว่ะใช่จริงด้วย
oh no shit <laughs> ผมบอกแล้วนะฮะช่องเรามันต้องแฟนตาซีนะโกดนะ
โอ้โห โอ้แฟนตาซีจริงนะฮะทุกคนอาชีพแรกคือแรกว้าวว้าว
โอเค มาเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับ เฮ้ยสำหรับภารกิจเรานะโกนะคือเราจะต้องแข่งกันตัดต้นไม้เว้ยโอเคไหมเฮ้ยนี่มึงแย่งกูเนี่ยฮะกูซ่าที่แบบใช้แฮกแล้วนะเอ้ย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 อันแน่
ใช่ โอเค
ได้แล้วครับผมได้แล้วครับผมนี่แน่ไปเลยไปเลยเอาไปไหนแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> โกดมึงทำอะไรวะเนี่ยแต่เอาจริงๆนะโกนะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองคิดแบบง่ายๆแบบ
ว่าไง
simple simple เลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราลองแบบวิ่งหนีสักรอบเนื้อโกดกูว่านะเราต้องทันเว้ยแบบวิ่งสักรอบนึงตรงที่มีต้นไม้อะตรงกลางอะเข้าใจไหมรีบงั้น
อ่า
<laughs> โอ้ย damage เล่น damage เล่น โอ้ยเฮ้ยได้อยู่นะได้เยอะอยู่นะโกดทำไปเล่นไปเห็นนะเอ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะ
<laughs> เออ
อยู่
let's go let's go let's go let's go
เพียงแค่นี้นะฮะเราได้หินมาโอ้ shit โอ้ รู้สึกว่าไอหินที่มันสีขาวอะโกดไอหินสีขาวตรงนู้นอะตรงนู้นอะ
โอ้โห ไม่
มันก็ drop damage ให้เราด้วยเหมือนกันนะเว้ยโกด
เอา เอาว่ะ
เราต้องสังเกตดีๆนะเว้ยทุกอย่างมันต้องแบบว่าสังเกตนะฮะคุณผู้ชมไม่งั้นนะฮะเราจะต้องเสียเหลี่ยม <laughs> เฮ้ยอยู่ในน้ำได้โกดอยู่ในน้ำได้ใช้หินไงโกดใช้หินในการเหยียบพื้นไป
โอ้ โห โอ้ เยอะ
ไอ้โกดนี่มัน
หนุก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 
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไงเดียวคุณผู้ชมคือคนซื่อบื้อนะฮะคุณผู้ชมซื่อบื้อจริงเลย
หนุกหนุกหนุก ปื้อน่า
แย่มากๆเลยนะโกนะโอเคคุณผู้ชมนี่เดี๋ยว
ก็คนอยากวิ่งอะครับ พี่น้องครับ
<coughs> ผมจะสอนให้เกรมเมอร์โกดดูนะฮะคุณผู้ชมว่าเราจะต้องทำยังไงนะฮะเห็นนะเอ้ยมี monster ตีกูไอ้โกดเอ้ยมี monster ตีกูสู้มันโกดสู้มันสู้มันเฮ้ยสู้มันเอาเลย
อะไรเลย
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเราอยู่บนทรายได้นะโกด บอกให้อยู่บนทรายไงบนทรายเห็นนะบนทรายอยู่ได้โอเคเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะเราต้องย้ายถิ่นฐาน
โอเคได้
no no
<laughs>
ไอ้โกดนี่มันซื่อจริงคุณผู้ชมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโดนดินโอ้โหแย่มากเหมือนกับว่าถ้าเกิดมันเป็นดินเนี่ยคือต้องมีหญ้าดินด้วยนะเว้ยโกดเข้าใจไหม
เออรู้สึกแบบว่าโคตรโคตร genius เลย
มันค่อนข้างจะ advance นะฮะคุณผู้ชมช่องกูเคยมีอะไรที่บอก
อ่า
easy ด้วยเหรอวะโกดฮะถามจริงฮะ
โอ้โห
เอ้ยเน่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 ไอ้ no
<laughs>
โชคดีนะฮะคุณผู้ชมที่ผมไหวตัวทันนะฮะอยู่ริมน้ำก็ดีนะโกดอะ
เออจริง
เอ้ยนี่ไงเราก็
อยู่ริมน้ำดีสุดละ
เขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมเราก็ใช้ทรายไงโกดใช้ทรายในการวางบล็อกไปไงเราจะได้
อ่า
ต้นไม้
genius genius อีกแล้ว
นี่สรุปวันนี้ question ของเรานะครับคุณผู้ชมคือแข่งกันตัดต้นไม้นะฮะมันจะได้หรือเปล่าวะภารกิจมันจะรอดด้วยนะถามจริง
จะร้องไห้แล้วนะตัดต้นไม้ยังลำบากเลย
โอเคโอเคโอเคนี่บล็อกนี้ครับชมบล็อกนี้บล็อกนี้โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเค
ต้นไม้ยังลำบากลำบาก
เฮ้ยมันเห็นจะลำบากเลยนะฮะคุณผู้ชมไอ้โค้ดมันเหลี่ยมไงคุณผู้ชมโอ้โธ
เอาแยะ
เอ้า อะไรครับเนี่ยฮะมึงเล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอฮะเล่นลิ้นเหรอนี่เล่นลิ้นเหรอ
เอาแยะ <laughs>
ลงไปเลยมึงลงไปเลยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ บอกว่าสีแดงกับสีขาวห้ามโดนนะฮะไอ้โกดนี่ไม่รู้เรื่องอุ้ย
<chuckles>
อุ้ยลงมาแบบไม่ต้องระเบิดเลย <laughs> ว่าสูงเกินไปนะฮะคุณผู้ชมโอเค
เออหล่อเท่ หล่อเท่
โอเคโอเค drop ค่อยๆ drop มาเอ้ยโกดเราต้องพันธมิตรว่ะไม่งั้นเราไม่สามารถที่จะสู้พวกนี้ได้ว่ะโกดจริงจริงจริง
โชคดีนะครับระเบิดนะครับ
เราค่อยๆไปนะฮะคุณผู้ชมเราค่อยๆไปปึ๊บอย่านะอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบอะไรที่มันเป็นดินแบบมีหญ้านะเข้าใจไหมโอเคค่อยๆไป
<clears throat>
no โอ้
<chuckles>
คุณผู้ชมดูไอ้โกดเนี่ยเหลี่ยมเยอะจริงๆเลยนะฮะ
<chuckles>
เอ้ย
เหลี่ยม
ได้เหล็กมาก้อนหนึ่งเนี่ยโหน้ำตาจะไหล
เหลี่ยมไม่เท่าเจ้าของคอนเทนต์หรอกครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะ
เจ้าของคอนเทนต์นี่หน้าเหลี่ยมมากเลยครับ
เอ้ยว่าอะไรนะว่าอะไรนะ
หน้าเลี่ยมเหลี่ยม <coughs>
สงสัยอยากโดนระเบิดใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเอ้ยเราเป็นพันธมิตรกันดีกว่าเว้ยโกดทำไมเซิร์ฟมันดูแหลกๆวะนี่จะบอกนะว่าคอมกูกากขนาดนั้น
เออ ก็น่าจะใช่อยู่แล้ว
โอ้ตายแล้วคุณผู้ชมใครจะสู้คอมเกมเมอร์โกดได้นะฮะ CPU Pentium นะฮะคุณผู้ชม
บ้าครับ <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เลยโอ้โห
อ๋อ ดูว่า CPU Pentium นะฮะ
เกินเบอร์นะ
ถ้าเกิด CPU Pentium นี่น่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์แรงนะฮะ
เออคือลือเลยเนี่ยช็อตเนี้ย
คือสามารถปรับGTA V นะฮะแบบโคตร ultra ได้นะฮะในแบบ 4K
<chuckles> อย่างโหดเลยครับ
โอเค เนี่ยno no
เอาอีอ้อย
GG Easy นะฮะ เนื่องจากว่าโค้ดนะฮะเป็นเพื่อนคอนเทนต์ที่ดีมากๆเลย
easy ฮาอุตส่าห์แบบ
ผมจะทำการให้ OP เขานะฮะ นี่ OP Gamer Growth นะฮะ โค้ดมึงจะได้ TP มาหากูไง
เป็นไงล่ะผมได้ OP ทุกคนเป็นไงโอ้โหผมจ่ายตังค์เยอะได้
โอ้มึงตื่นเต้น
OP เลย
<laughs> มาตื่นเต้นอะไรวะคุณผู้ชม นี่ค่อยๆไปเว้ยคุณผู้ชมนี่ค่อยๆไปนะฮะ นี่ค่อยๆไปเอ้ยโค้ด
โอ้ค่อยไปครับค่อยไป
เรามีต้นไม้อยู่ด้วยนะอึ๊บนี่เน่ drop ไปฮะคุณผู้ชม เห็นปะทุกอย่างมันก็ simple โค้ดโถ
ซิมเพิลเฉย
ถ้าเกิดสมมุติว่ามึงไม่กระโตกกระตากนะ มันก็จะ simple นะฮะ แต่ว่าไอ้โกชอบอะไรที่บอกว่าตื่นเต้นไงคุณผู้ชมก็ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่
เหรอ
ตอนนี้ได้บล็อกไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูป10บล็อกแล้วนะคุณผู้ชมก็ไม่อยากโอ้อวดนะฮะ แต่ว่าก็มีเยอะครับน้อง
อืมที่เดินทางลำบากมากเลย
น้องสู้พี่ได้หรือเปล่าฮะ น้องสู้พี่ได้หรือเปล่า โอเค <laughs> มึงทำอะไรมานะโกด
โอ้ เดินทางลำบากลำบาก
โอ้มันไม่ได้ลำบากเพราะว่าบล็อกนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันลำบากที่ไอ้โกดเองนะฮะคุณผู้ชมไอ้โกดมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีไก่อะเอาจริงแล้วคือบล็อกทรายแม่งโคตร drop เยอะอะแต่ว่ามึงยังโดนระเบิดไอ้โกดมันหมายความว่ายังไงวะ
เออ เอ อ
what the fuck ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดไอ้ต้นนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมผมจะทำการจบคลิปนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าไอ้โกดนะฮะคุณผู้ชม อย่านะอย่านะ
<laughs> ท่านจะ ตัดให้ได้สักทีเถอะจริงพูดเลย
อยู่คนเดียวนะโอ้ยอยู่คนเดียวนะกูอยู่คนเดียวมากัน
<laughs>
ได้มึงได้เล่นนะมึงได้เล่นนะโกดนะมึงได้เล่นมึงได้เล่น
<laughs> เฮ้ย
เอ้ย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 คุณผู้ชมดูชมหน้าคนเกรียนนะฮะคุณผู้ชมนี่คนเกรียนมันจะเป็นแบบนี้แล้วรู้ไหมคนเกรียนจะเป็น
<laughs> วาย <laughs> โอ้แน่จริงเล่นดิวะ
โอ้
<laughs>
นี่เป็นคลิปแรกนะฮะที่เราสองคนเล่นด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตได้เปลืองที่สุดนะโกดนะ
เออจริง <laughs>
โอเคดูเหมือนกับว่าทั้งเรานะฮะแล้วก็ทั้งคนดูนะฮะน่าจะรู้กันแล้วนะฮะว่าคอนเทนต์นี้น่ะมันน่าจะ
ครับผม
hardcore มากขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชอบการเอาชีวิตรอดแฟนตาซีในรูปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมโด
ใช่ครับผม เฮ้ย
เหลี่ยมคุณผู้ชมดูหน้าคนเหลี่ยมนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้
ไม่ได้เหลี่ยมมองไม่เห็นเว้ย
มึงไปไกลเลยมึงไปไกลเลย
มองไม่เห็นเว้ย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยทั้งตันกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีของรางวัลให้โค้ดด้วยนะฮะคุณผู้ชมเป็นของรางวัลแบบง่ายๆนะฮะนั่นก็คือโบะ
เฮ้ยเหรอ เย้ ต้องเล่นแล้วเว้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม